สวัสดีครับ ผมไบร์ท บางกรวยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่มาดูพระหลวงปู่ทวด พระกริ่งบัวรอบฐานก้นลายเซ็นนะครับ ปีศูนย์แปด เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาให้ชมถึงสามองค์เลยนะครับ นี่นะครับ องค์แรกนะครับ ลองดูนะครับ เผื่อใครมีแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับ นี่นะครับ ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มั่นใจลองส่งมาให้ผมดูก่อนได้นะครับ นี่นะครับ ฐานก้นลายเซ็นนะครับ ที่มาของชื่อรุ่นนะครับ จะมีเขียนคำว่าวิสัยโสพล หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ รอยตอกต้องคมๆนะครับ นี่นะครับ องค์ที่สอง นี่เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ของแท้ทั้งสามองค์เลยนะครับ นี่นะครับ หน้าทรงด้านข้างด้านหลังประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็ตอกแบบเดิมครับ วิสัยโสพลหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ แล้วก็ องค์ที่สามนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาแบบเดียวกันเลยนะครับ ทรวดทรงพิมพ์แบบเดียวกันเลยนะครับ ถ้าผิดเพี้ยนไปจากนี้ก็ อาจจะไม่แท้นะครับ ลองส่งรูปมาให้ผมดูก่อนได้นะครับ ถ้าแท้ก็รับเงินหลายๆหมื่นเลยนะครับ ถ้าสวยจริงๆก็แตะหลักแสนนะครับ รุ่นนี้ ถ้าเห็นผ่านๆตาในบ้านก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท เก้าสามห้า เค แอล เอฟ ไอ นะครับ ผมยินดีรับเช่าในราคายุติธรรมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ